สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ ที่สนามหญ้านะมีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นแกะกล่องใหม่นะครับไดโนเสาร์ เอา elephant ลงมาก่อนนะครับ elephant นี่จะวิ่งแบบนี้ เอา horse ม้าก็จะเป็นแบบนี้ Cow orange cow มาแล้วมา ดูไดโนเสาร์ดีกว่า นี่ แกะมาเลย มาแล้วไดโนเสาร์ เปิดนะครับ เปิด มาโอ้โห มากันเป็นแก๊งเลยครับดูสินะ เรามีมังกรด้วย นี่คือมังกรมาดู เอา ช่างมัน มาดูไดโนเสาร์วิ่งแข่งกันดีกว่า ใครวิ่งเร็วกันมาดู พอๆกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากเพื่อน กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย